ใน Death Stranding ภาค สอง มีอาวุธต่างๆ มากมายให้เราปลดล็อกครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มอรรถรสในการต่อสู้ ผมแนะนำให้รู้จักกับพิซซ่าโดคาราเต้ครับ
No one will ever stop me from making my pizzas.
วิธีการปลดล็อกท่าให้เรามาที่ออสเตรเลียครับ และมาส่งของให้กับคุณลุงพิซซ่าที่อยู่ในบริเวณนี้ครับ ในส่วนทิศเหนือของแผนที่ จากนั้นส่งของให้ครบทั้งหมด ห้า ดาว เขาจะเริ่มสอนกระบวนท่าต่างๆให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นอาวุธพิซซ่าที่โยนใส่หัวศัตรูทีเดียวตาย กระบวนท่าหมัดหมุนพิซซ่าไซโคลนคัชเชอร์ ลูกเตะหมุน Spinning Pizza Bird Kick และสุดท้ายพิซซ่าหมุนหมุนมาแล้วสแลม
Pizza! Pizza! Hey, pizza's here.
รวมไปถึงชุดสูทและหมวกของพิซซ่าอาตามิ อย่าลืมมาเก็บคอลเลกชันให้ครบ ห้า ดาวด้วยครับ